สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาฝึกเกมเศษส่วนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกไปในหมวดง่ายก่อนนะครับ เราจะเริ่มจากเลเวล1นะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีรูปมาให้เราต่างๆ แล้วก็ต้องเอาไปวางบนสองอันนี้ให้มันเท่ากันนะครับ และก็จะมีคะแนนตรงสกอร์ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกครับ อันนี้นะครับ มันเป็น1ส่วน2ใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาสิ่งที่มันเท่ากับ1ส่วน2มานะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ แล้วมันก็จะถูกแล้วเราก็จะได้แต้มมาดูตรงนี้นะครับ เราได้มานะครับ แล้วต่อมาอันนี้เป็น3ส่วน4นะครับ แล้วก็จับคู่กับ3ส่วน4รวมกันก็จะเท่ากันครับ ส่วนอันนี้เป็น2ส่วน3กับ2ส่วน3นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น1ส่วน4กับ1ส่วน4ครับ อันนี้ก็คือ1ส่วน1กับ1ส่วน1นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายก็จะเป็น1ส่วน3กับ1ส่วน3นะครับ และเราไปดูกันที่เลเวล2เลยนะครับ ครั้งนี้มันจะยากขึ้นนะครับ อันนี้เช่น1ส่วน3นะครับ กับ1ส่วน3เท่ากันครับ ต่อมาอันนี้จะเป็น3ส่วน4กับ3ส่วน4นะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็น3ส่วน6นะครับ3ส่วน6กับ3ส่วน6นะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็น2ส่วน6นะครับ2ส่วน6กับ2ส่วน6นะครับ อันนี้จะเป็น2ส่วน4กับ2ส่วน4นะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น1ส่วน2กับ1ส่วน2นะครับ ต่อมาไปดูกันที่เลเวล3นะครับ อันนี้จะเริ่มยากขึ้นมีการเกินมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น4ส่วน5นะครับ4ส่วน5กับ4ส่วน5ครับ ต่อมาอันนี้จะเป็น4ส่วน3มันจะเกินมานะครับ4ส่วน3ก็อย่างเช่น ก็คือวัตถุชิ้นหนึ่งแบ่งออกเป็น3ส่วน แล้วมันจะเกินมา1ชิ้นนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น6ส่วน4มันเกินมา2ชิ้นนะครับ6ส่วน4กับ6ส่วน4นะครับ อันนี้ก็คือ5ส่วน4มี4ชิ้นแต่เกินมา1ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดมันผิดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหนึ่งมากกว่าครับ แล้วเราก็ต้องแก้นะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็น5ส่วน6นะครับ5ส่วน6กับ5ส่วน6นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายจะเป็น6ส่วน6กับ6ส่วน6นะครับ ผมหวังว่าเกมนี้จะช่วยพัฒนาความรู้ในด้านเศษส่วนได้ดีเลยนะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะครับ มันเป็นแอปที่สนุกมากเลยนะครับ แล้วอีกอย่างไม่ได้มีแค่เศษส่วนนะครับ ยังมีเกมอีกหลายๆเกมนะครับ เช่นเกมการคูณอะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับว่าข้างหน้าเราจะไปไหนทำอะไรนะครับ สวัสดีครับ